ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กันอีกครั้งนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ น้ำผึ้งแล้วก็น้อยนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้แล้วก็ไปเที่ยวนะคะเอ่อเรียกว่าไปเที่ยวป่าในเมืองกันที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงกันค่ะ แล้วเราก็ได้รับข้อมูลกันพอสมควรกันไปบ้างแล้วนะคะ ใช่ไหมน้อยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน้อยจะไม่พลาดเด็ดขาด เพราะว่าพี่พึ่งบอกว่าจะพาไปดูแบบไฮไลท์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
อืม
เอาละค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้ำผึ้งนะคะจะมาสัมผัสธรรมชาติกันแบบให้จุใจกันไปข้างหนึ่งเลยล่ะค่ะ กับจุดไฮไลท์ที่เราต้องห้ามพลาดกันค่ะ อ่าแล้วนะคะ แล้วคงจะต้องแบบว่าให้น้องชมพู่เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นผู้รู้แล้วก็จะแนะนำสำหรับผู้ที่เมื่อมาที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ เราจะต้องไปที่จุดใดบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เยี่ยมชมนะคะที่เข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงนะคะก็จะได้เยี่ยมชมนะคะจุดไฮไลท์ต่างๆนะคะซึ่งมีหลายจุดมากเลยวันนี้นะคะชมพู่ก็จะพาคุณน้ำผึ้งค่ะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปเยี่ยมชมจุดไฮไลท์ต่างๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจุดแรกนะคะที่จะพาไปเยี่ยมชมก็คือเวลาที่เราเดินเข้ามาค่ะก็จะเห็นเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติค่ะ
อ
ซึ่งพื้นืที่ป่าธรรมชาติเนี่ยค่ะจะปลูกในลักษณะของป่านิเวศค่ะนั่นก็คือเป็นป่าที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยให้มีสภาพใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพันไม้นานาชนิดค่ะมีความหลากหลายทางระบบนิเวศค่ะมีความสำคัญและก็มีคุณค่าที่หลากหลายต่อการเรียนรู้นั่นเองค่ะ
อืม และจุดต่อมาล่ะค่ะ คือจุดอะไร
ก็คือจุดที่เรายืนอยู่ณบริเวณนี้ค่ะซึ่งเรียกว่าเป็นผนังดินบดอัดค่ะ
อืมทางยังไงคะ อ๋อ
ผนังดินบดอัดนี้นะคะจะทำมาจากวัสดุดินธรรมชาติค่ะจากดินในภาคกลางสี่จังหวัดด้วยกัน
ค่ะ อ่า
มีจังหวัดระยองจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จังหวัดราชบุรีค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นเฉดสีที่แตกต่างกันค่ะแล้วก็ให้ใกล้เคียงกับเหมือนดินธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้ออกแบบนะคะก็ได้ให้แนวคิดว่าเป็นการมองฟ้าผ่านดินนั่นเอง เปรียบเสมือนตัวเราเองเนี่ยค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินนะคะ เมื่อเรามองขึ้นไปบนฟ้าค่ะ เราจะเห็นเป็น กิ่งไม้ห้อยย้อยลงมาเปรียบเสมือนหญ้าที่ปกคลุมดินอยู่ค่ะ แล้วก็เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าตัดกันสวยงามมากเลยค่ะคุณน้ำผึ้งจุดที่สามนะคะก็จะเป็นนิทรรศการเมล็ดไม้ค่ะ
อืม
ซึ่งนิทรรศการเมล็ดไม้เนี่ยค่ะก็จะมีตลอดแนวของกำแพงดินเลยค่ะ ผู้เยี่ยมชมสามารถเข้ามาศึกษาได้ด้วยตนเอง เพราะว่าจะมี คิว อาร์ code อะค่ะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ใครที่เข้ามาก็สามารถศึกษาได้เลยนะคะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะก็จะมีหกสิบกว่าชนิดค่ะที่อยู่ในพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงด้วย แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ
อืมอันนี้คือถ้าเผื่อเกิดเราอยากจะรู้ข้อมูลก็สแกนตรงนี้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือห้องนิทรรศการค่ะ
ค่ะ เป็นจุดที่สี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย
อ่า
เพราะว่านอกจากจะได้ความสนุกจากด้านนอกแล้วใช่ไหมคะก็คือจะได้รับความรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ
นิทรรศการเนี่ยนะคะก็จะพูดถึงการขยายตัวของเมืองใหญ่ แล้วก็การลดลงของ
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวค่ะ แล้วก็ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ปรากฏการณ์ก่อความร้อนนะคะ แล้วก็องค์การ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ
ค่ะ
ได้บอกไว้ว่าควรมีพื้นที่สีเขียวค่ะ อย่างน้อย เก้า ตารางเมตรต่อคนค่ะ แต่ว่าที่เราสำรวจในพื้นที่ประเทศเรานะคะ ก็มีอยู่ที่ ห้าจุดสี่สอง ตารางเมตรต่อคน อันนี้เป็นปริมาณที่เราคิดตามทะเบียนบ้านที่มีอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ
ยังมีจำนวนประชากรที่มาจากต่างจังหวัดอีกค่ะ อันนี้ก็พื้นที่สีเขียวอาจจะน้อยลง
ค่ะ
ดังนั้นเราควรจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลกกับเราหรือประเทศของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบอกในเรื่องของความสำคัญของต้นไม้นั่นเองค่ะ ว่าต้นไม้หนึ่งต้นสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ย
ค่ะ
เก้าถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อปีค่ะ แล้วก็ลดอุณหภูมิรอบบ้านได้ สองถึงสี่ องศาเลยค่ะ แถมยังปล่อยออกซิเจนรองรับความต้องการของมนุษย์ได้ สอง ปีต่อคนเลยทีเดียวค่ะ และสามารถดักจับฝุ่นและมลพิษในอากาศ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปีค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าต้นไม้เพียงหนึ่งต้นก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราได้อย่างมากมายเลย
อืม
ดังนั้นก็อยากให้ทุกๆคนนะคะช่วยกันปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้นเพื่อโลกของเราแล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ และจุดนี้นะคะก็เป็นจุดไฮไลท์จุดที่ห้าที่ทุกคนมาแล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือห้องภาพยนตร์สั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์สั้นนะคะมีชื่อเรื่องว่า
อืม
The Helping Hand ค่ะ จะเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจในการส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปัน
ค่ะ อืม
ในการสร้างป่า สร้างคน เปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นสีเขียว และเชื่อว่ามือของทุกคนสามารถสร้างป่าได้นั่นเองค่ะ
ค่ะอืม
โอ้โห พี่น้ำผึ้งขา
ฮะ
น้อยจดจำไว้หมดแล้วค่ะทั้ง
อือฮึ
ห้าจุด
อา
อืมแต่น้อยว่านะ สงสัยน้อยกับเพื่อนเนี่ย
อือฮึ
ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งวันเต็มๆกว่าจะเที่ยวได้ครบอะค่ะ นี่ยังขาด
ทำไม
ไฮไลท์ที่พี่พึ่งบอกว่าจะพาไปอีกนะ
โอ้โฮ เก็บไว้ก่อนโอ้เก็บไว้บ้างอ้อแล้วก็เนี่ยนะเราก็ค่อยๆทยอยมันออกมา
อืม
แต่รับรองว่าจุดไฮไลต์เนี่ยที่เหลือ โอ้โฮน่าสนใจอย่างแน่นอน อืม ช่วงหน้านะคะ น้ำผึ้งนะคะกับน้อยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ พริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
พี่น้ำผึ้งพอได้เห็นนะคะ ห้องฉายภาพยนตร์
อืม
ของป่าในกรุงที่เราดูตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยทำให้น้อยนึกถึงที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ
อืม
เขาทำเป็นแบบว่าห้องนิทรรศการแบบเป็น multi vision เลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วตอนนั้นไปกับลักกี้กับยมมี่เขาแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ
อะฮะ อ๋อเหรอ
อื
แหมฟังน้ำเสียงเนี่ยมันจะต้องแบบดีมากๆเลยนะ
ม อืม
อะ ไหนบอกมาสิว่าที่ไหน
และที่นั่นก็คือ ณสัทธาอุทยานไทย
อ
อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ
ืม โอ้โฮ น่าสนใจ
นี่นี่นี่น้อยกับเด็กๆอ่ะได้ใส่ชุดไทยด้วยนะ
<chuckles> จริงหรือเปล่า โอ้โฮ
ไปดูเลยค่ะ
ได้สวยเลยสิ อืม
อืม
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่ณสัทธาอุทยานไทยครับ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีทันสมัยในการสื่อสารที่สนุกมากๆเลยแหละครับ
เอ๊ะทำไมที่นี่ถึงเขียนศรัทธาเป็นสอเสืออะคะ
เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ซึ่งแปลว่าความเชื่อความศรัทธาเหมือนกันค่ะ
อืมอืม ก็คือความหมายเดียวกับคำว่าศรัทธา
ใช่ค่ะเหมือนเป็นการเล่นคำ
อ๋อแจ่มเลย
ได้เอกสารเข้าชมก็ลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบ ก่อนจะเข้าไปหาความรู้ผ่าน เอ อาร์ ซึ่งที่นี่เขามีจุดสำคัญให้เยี่ยมชมกันถึง แปด จุดเลยทีเดียว ก่อนจะเข้าชมพื้นที่งานนี้ขอแต่งตัวย้อนยุคชุดไทยให้เข้ากับบรรยากาศกันสักหน่อย ซึ่งที่นี่เขาก็มีห้องให้เช่าชุดไทยด้วยแหละครับ
เลือกกันน่าดู ไม่รู้จะเจอขุนแผนหรือเปล่าเนอะ
อันนี้เรา
น่าทางจะเจอ
อันนี้เราไม่มีไซส์แล้วใช่ไหมคะ
ตะเภาแก้วตะเภาทอง
อันนี้ก็คือมีไซส์เดียว
เมื่อพวกอเจ้าพร้อมแล้วก็เข้าชมด้านในกันเลย อย่าลืมนะครับใช้มือถือให้คุ้มสนุกไปกับระบบ เอ อาร์ หาความรู้ให้เต็มที่ซึ่งจุดไฮไลท์แรกณสัทธานุสรณ์เป็นการแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของบุคคลสำคัญรวมถึงจำลองสถานที่ที่แต่ละท่านเคยใช้ชีวิตอยู่ได้เสมือนจริงมากๆเลยล่ะครับ มาถึงจุดณศรัทธาปฏิมาสามสมัยซึ่งจัดแสดงพระพุทธรูปสมัยอู่ทองอยุธยาสมัยเชียงแสนและสมัยสุโขทัยครับ มากันที่โบสถ์สมัยสุโขทัยด้านในเราจะตื่นตากับเทคนิค mapping บนผนังโบสถ์และองค์พระพุทธรูปเล่าถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในยุคสมัยสุโขทัยนั่นเองครับ
อาจารย์จึงออกอุบายกำจัดอหิงสกะมานพเสีย อหิงสกะก็คือสิ่งที่มีความพร้อมนับแต่ออกจากสำนักอหิง
มากันอีกจุดไฮไลท์ที่ทำดีมากๆครับจุดนี้คือถ้ำพุทธชาดก
อหิงสกะก็คอยดักซุ่มฆ่าคนไปเรื่อยๆมาทำเป็นพวงมาลัยคล้อง
เราจะพบกับเทคนิคแสงสีเสียงเล่าเรื่องราวขององคุลิมานมหาโจรที่ปล้นฆ่าคนมากถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
พระองค์จึงคลี่เสด็จไปโปรดจอมโจรองคุลิมา
ซึ่งภายหลังกลับศรัทธาในพุทธศาสนา ได้บวชเป็นพระ จนบรรลุพระอรหันต์ในที่สุดครับ
เมื่อบวชเป็นภิกษุในบวรพุทธศาสนาแล้วหากแต่เมื่อใดมีผู้จำได้ว่าพระอหิงสกะคือจอมโจรองคุลิมาท่านก็จะได้รับก้อนหิน
งานนี้เราอยู่กันถึงเย็นย่ำพอค่ำๆแสงสีก็สว่างไสวไปทั่วพื้นที่ครับเพราะช่วงปลายปีแบบนี้ที่ณศรัทธาอุทยานไทยเขาจะจัดไฟประดับณศรัทธา Light Festival เป็นประจำทุกปีใครสนใจก็เข้าไปสอบถามจับจองซื้อบัตรกันได้ที่เพจณศรัทธาอุทยานไทยได้เลยครับ
พี่ก็เคยไปมาเหมือนกันนะศรัทธาเนี่ยแหละโอ้แล้วก็การจัดการแสดงไอ้
อืม
multivision ของเขาเนี่ยแล้วบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับณศรัทธาเนี่ยโอ้โหดีจริงๆ
ค่ะ
เออพอพูดถึงณศรัทธาเนี่ยนึกถึงเรื่องเทศกาลไฟพี่เนี่ยนะชอบมากๆเลยแล้วก็เขาจะจัดขึ้นในทุกๆปีปีนี้เขาก็จัดอีกอ้อปลายเดือนธันวาคมเนี่ยแหละเดี๋ยวเราเช็คตารางกันเนาะว่าเราว่างหรือเปล่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
อืม อ่า ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยว่าเราพักกันก่อนดีกว่า
อืม
จะได้ให้เวลาพี่น้ำผึ้งเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวที่ไหนดี
ดีค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
พี่น้ำผึ้งคิดได้หรือยังคะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนดี
โอ้โห คิดออกแล้ว นี่ นึกถึงตอนที่เราพูดกันเนี่ยนะ ตอนช่วงแรกของรายการเนี่ยเราพูดถึงชั้นของดิน
ค่ะ
ก็เลยทำให้คิดได้ว่าเราเนี่ยนะเคยไปดูเรื่องเกี่ยวกับธรณีวิทยาไปดูซากฟอสซิล
อืม
อ๋อแล้วก็มีแบบว่ามนุษย์ถ้ำพาเที่ยวด้วย
อืม โกหกสมัยนี้เขาไม่มีมนุษย์ถ้ำกันแล้ว
อืม มี ขอยืนยันที่พี่ไปอ่ะพี่เจอมนุษย์ถ้ำอ๋อที่ถ้ำผาท่าพลอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเออเออเอาไปดูเลย
เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งภูเขาหินปูนที่เห็นอยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลในอดีตที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อนครับโดยจากการศึกษาทางธรณีวิทยาที่นี่อยู่ในมหายุคพาลีโอซินและยุคย่อยคาร์โบนิเฟอรัสซึ่งมีอายุถึงสามร้อยหกสิบห้าล้านปีเลยทีเดียวว้าว
เขาบอกสามร้อยหกสิบล้านปีจริงไหมเขาบอกที่ตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน เราต้องไปพิสูจน์ด้วยตาว่า มันมีหลักฐาน ทางธรณีวิทยาอะไรบ้างที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าที่ตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน
งั้นเราตามหัวหน้าไปพิสูจน์กันเลยครับว่าแต่จะเจอมนุษย์ถ้ำจริงไหมเนี่ย เอ๊ะนั่นเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มครับ
ที่บริเวณนี้ฟอสซิลคือเยอะมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับเป็นบริเวณนี้เป็น เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่ที่สมบูรณ์และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับเพราะว่า ตรงนี้จะมองเห็นได้ชัดถ้าเราเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับเราจะสามารถมองเห็นได้เลยว่าที่ตรงนี้เป็นฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์
อุ้ย
พอดีเลยครับผม
ตัวอะไร
นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ ซึ่งเขา อยู่บริเวณนี้นะครับ
จุดนี้เมื่อ สามร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบหก ล้านปีมาแล้วอยู่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัสบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับภายใต้ท้องทะเลมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากมายเช่นพะพึงทะเลปะการังทะเลหอยสองฝาไม่เท่าหอยฝาเดียวเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายลงบางส่วนผุพังย่อยสลายไปตามกาลเวลาแต่บางส่วนถูกเก็บรักษาไว้ในชั้นหินจนกระทั่งกลายมาเป็นซากดึกดำบรรพ์ให้เราได้ศึกษาจนถึงทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระพึงทะเลทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่บริเวณหินก้อนนี้แล้วก็เพดานถ้ำ ทุกที่เลยนะครับในบริเวณนี้คือเป็นจุดที่เยอะมาก
เขาหินปูนบริเวณนี้ครับเกิดจากการทับถมของเปลือกหอยและพลับพลึงทะเลนานเข้าได้ถูกแทนที่ด้วยแร่ธาตุจึงยังคงรูปร่างเดิมเอาไว้จากการศึกษาและจำแนกซากดึกดำบรรพ์ทำให้ทราบว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อนนั่นเองครับ
ครับจุดนี้เป็นหอยสองฝาไม่เท่านะครับกลุ่มของหอยตะเกียงยักษ์นะปัจจุบันนี้ก็สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนะครับในอดีตจากท่านทางด้านนักธรณีวิทยาให้ข้อมูลไว้ว่าสองฝาไม่เท่าคือฝาหนึ่งมันจะใหญ่นะครับอีกฝาหนึ่งมันจะเล็กนะครับคือประกบกันไม่สนิท นะครับเลยชื่อว่าหอยสองฝาไม่เท่ากัน
เรามาชมถ้ำเต่ากันต่อครับ ในอดีตถ้ำนี้มีเต่าอาศัยอยู่จำนวนมาก ซึ่งนอกจากหินงอกหินย้อย ไฮไลท์ของถ้ำนี้อยู่ที่ไหน ไปฟังคำตอบจากหัวหน้ากันครับ
ภูเขาลูกนี้มันมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
อืม
มันเหมือนมีชีวิตเป็นภูเขาที่มีชีวิตมีหัวใจด้วยครับ
ค่ะ อื
ที่พวกเรามองไปตรงนั้นนะครับ
ม ค่ะ
เราจะเห็นหัวใจของเขาหัวใจดวงนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นหัวใจของภูเขาลูกนี้
อืม
เป็นหัวใจของพวกเราเจ้าหน้าที่ที่คอยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของที่นี่นะครับเป็นหัวใจของพี่น้องเนินมะปรางทั้งหมด
ค่ะ
ที่เรารวบรวมไว้ตรงนี้นะครับเป็นหัวใจที่พวกเราตั้งใจให้ทุกคนที่ได้มาเนินมะปรางแล้วก็มาถ้ำผาท่าพล จะได้มา ดูหัวใจของพวกเรา ซึ่งเป็นหัวใจที่พวกเรามีแต่เรื่องของการรักทรัพยากรธรรมชาติอยากให้ทุกคนที่ได้มาที่นี่ได้มาสัมผัส หัวใจสีเขียว ให้ทุกคนมีหัวใจสีเขียวเบ่งบานไปทุกพื้นที่ในประเทศไทย
โถดูสิพี่เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักนะคะ
อืม
ช่างแบบว่าสร้างสีสันแบบโอ้โหน้อยว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยอะ
ใช่ หัวเราะกันตลอดเลยอ่ะ ไม่ใช่แต่ว่าเด็กจะชอบนะผู้ใหญ่ยังชอบเลย แต่นี่คือเขาเป็นแบบว่า
อืม
จัดเป็นพิเศษให้กับทางพวกเราเท่านั้นเออแต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นไปบางทีก็อาจจะไม่ได้เจอนะคะ
อื ม
แล้วเท่าที่ทราบมานะตอนนี้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลเนี่ยเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมกันแล้ว แต่ว่าก็ต้องปฏิบัติตามแบบกฎระเบียบ
อืม
คือแบบว่าต้องเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเลยล่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องใส่แมสทุกครั้งที่เข้าพื้น่ที่วัดอุณหภูมิ
อืม ใช อืม
แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ
ถูกต้องแล้วครับค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วล่ะน้อย เอาเป็นว่านะคะ เราทั้งสองคนน้ำผึ้งกับน้อยก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย